ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 847 ตอน หลวงปู่สวงเอาเงินมาจากไหนในย่ามให้ลุงกันหาเติมน้ำมัน ความศรัทธาของชายชราที่อายุปัจจุบันนี้ป่าเข้าไปถึง 84 ปีแล้ว แต่ความทรงจำของท่าน ไม่เคยลืมในอภินิหารที่หลวงปู่ทำให้เห็น จึงทำให้สามารถที่จะลบคำสบประมาทที่ในครั้งแรกที่ได้พลั้งปากเรียกหลวงปู่สวงว่าพระผีบ้าหมดไปอย่างสิ้นเชิง อภินิหารที่ลุงกันหาเจอนั้น มากมายที่บางครั้งเป็นปริศนาธรรม ลุงกันหาให้ความเคารพและศรัทธาหลวงปู่สวงมิได้หวังโชคลาภตัวเลข แต่ลุงกันหาศรัทธาที่หลวงปู่ไม่เคยยึดติดกับอะไรเลย ใครถวายอะไร ได้อะไรมา หลวงปู่ก็มักจะชอบโยนเข้ากองไฟ แต่ในส่วนมากแล้วหลวงปู่จะโยนให้พวกที่มานั่งเฝ้าหลวงปู่เอาไปใช้เอาไปกินกัน พวกที่นั่งเฝ้าต่างก็พากันเอาไปตีเป็นตัวเลข จากที่มีการเล่าสืบเนื่องต่อๆกันมา ถึงเรื่องย่ามของหลวงปู่ บางท่านถึงกับบอกว่า ย่ามของปู่เปรียบเสมือนกับย่ามของโดเรมอน เพราะหลวงปู่หยิบมาแต่ละอย่างนั้นมันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าย่ามนั้นดูเก่ามอมแมมและขาดก้นย่ามด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่หยิบออกมาได้อย่างไร ในคลิปช่วงนี้ทางช่องจะขอนำเรื่องราวต่างๆของผู้ที่ได้ติดตามใกล้ชิดมาเล่าเรื่องราวของหลวงปู่เพื่อรำลึกถึงวันละสังขารของหลวงปู่ที่เวียนมาบรรจบในวันที่ 8 กันยายนนี้ครบ 23 ปี เรามารับฟังลุงกันหาเล่าต่อถึงเรื่องที่หลวงปู่หยิบเอาเงินมาจากไหนที่อยู่ในย่าม หลวงปู่ว่า
นั่นแหละแก หลวงปู่แกไม่พูด
เหรอ
นั่งคึ้มอยู่นั่นแหละ กุ้มโป่งนอนเฉย หลับไม่หลับไม่รู้ละแต่ด้วยแกเอาผ้าจีวรคลุมโป่งอยู่
<laughs>
ประมาณสัก20 นาทีจะได้มั้ง ควักเงินออก 5,000 ไม่ใช่ 3,000 หรอก 5,000
เหรอ
มาเอี่ยมเลยเกะกองเลยแหละ
โอ้ แล้ว
เพราะว่าผม
พูดเขมรยังไง
ว่า แกไม่พูดเลยแกควักออกมาก็ให้เลยเฮ้อเอาไปเติมเลยว่าหยุดจะเติมไฟเต้าว่าอย่างนี้นะ
เหรอ อืมอืม
ผมไปถึงปั๊มผมก็เติมสองคนลุงใจ เติมเหลือ
อืม
เติมหมดประมาณ 2,000 กว่าบาท
อืม อุ้ย
2,000 เท่าไหร่นะ
สมัยก่อนตั้ง2,000กว่าบาทเลยเหรอ เมื่อก่อนมันลิตรมันถูกเนี่ย
ไหนฮะ
เมื่อก่อนน้ำมันลิตรมันถูกเนี่ยถึง2,000เลยเหรอ
ก็ไม่หมดเกือบหมดถังนี่
เหรอ
ครับ
อืม
เพราะว่าทางให้แล้วก็เอาอย่างเต็มที่เลยเติมถังเลยเต็มถังเลยลุงชัยผมว่า
อืม
แต่ก็เหลืออยู่ประมาณ 2,000 หรือ 3,000 ประมาณนี้แหละ 2,000 กว่าๆนี่แหละ
อืม อืม
ก็ให้ทั้งคืน ท่านก็ไม่เอา ให้บอกผมเอาไว้พวกเองเอาไว้ซะ เอาไว้
อืม
เอาแบ่งกันเด้อแกว่าแจกชเนี่ยแจกชเนี่ยแกว่านี่นะ
อืม
ผมก็ถือไว้เงินน่ะเงินต้องใช้แกขับรถอยู่ เอาไปเติมน้ำมัน 2,000 มัน 2,000 นี่แหละเติมน้ำมันเต็มถังเพราะมันจะหมดนะมันหมดครึ่งถังแล้วนะ
นี่
ก็เลยเติมไว้
อืมก็เป็นอภินิหารนะเป็นอภินิหารของหลวงปู่สวงจริงๆนะ
ก็นั่นแหละไอ้ตัวนี้เห็นอยู่แต่ผมไม่เคยพูดไอ้ของนี่นะ เดี๋ยวจะว่าผมคุยอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
แต่ลุงชัยแกอยู่ไกล
อืม
ก็เลยสามคนแบ่งกันสามคน
อืม
คนละ500-700แบ่งกันไป
อืม
ลุงชัยบ้างผมบ้างผมไอ้ลุงชัย 1,100ผมก็คนละ700-800กับลุงรอง
อ๋อ
ครับแบ่งกัน พอหลวงปู่ไม่เอาเลยเพราะว่าฉันให้
อืม
เติมน้ำมันแล้วเหลือจากเติมน้ำมันล่ะ
อืมลุงลองเอ้ยลุงกันหาลองพูดซิว่า23 ปีที่ผ่านมาเนี่ยขอให้หลวงปู่สวงเราไปสู่สวงสวรรค์ยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยลองพูดซิอ่ะ
พูดยังไงก็พูดภาษาเราเลย
อืม
แหละ
อ่า
ภาษาไทยเราเนี่ยแหละ
ก็ ลุงกันหาลองพูดเลย ให้หลวงปู่ไปดีอะไรเงี้ย
รักเขมรบ้าง
เอาไทยนี่แหละเอาไทย
โอ้ย ท่านผมอยู่ที่บ้านผมให้จังหันทุกวันนี่
อืม
นี่เห็นระบาดที่อยู่ที่บ้านผมเนี่ย
ครับครับเห็นนะฮะอืม
เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยวันพระก็ นี่ลูกสาวผมซื้อผลไม้เงาะบ้างเต็มร้อยบ้างของหวานบ้างนี่ถวายท่าน
อืม อืม เอาลูกสาวกลับมาจากเมืองนอกแล้วเหรอ
มาแล้วมันจะไปอีกประมาณ อีก2 เดือนอีกเดือนกว่ามันไป
เหรอ
มันทำเรื่องแล้ว ก็ลูกผมนี่ลูกคนนี้ซื้อพวกเงาะพวกเอ็มร้อยพวกของหวานถวายท่านเวลาผมถวายจังหันผมก็เรียกท่านนิมนต์ท่านมากิน
คน ครับ
มาฉัน
แล้วก็คงอยากจะให้หลวงปู่มาเจอกันอีกไหมถ้าชาติหน้ามีจริง
มันก็ยังว่าแล้วนี่มันไอ้ตัวนี้มันพูดยากมันมีจริงก็ต้องเจอกันเองล่ะนับถือแบบเป็นพี่น้องเป็นศิษย์ลูกหากันไปแต่มันมีจริงแต่ผมว่ามันยากจะมีนะผมว่า
เหรอ
ผมคิดไปแล้วนะ เราก็ทำบุญมาเยอะแล้วที่วันนั้นให้หลวงพ่อมาเปลี่ยนจีวรให้นี่
เหรอ
วันนั้นตอนนั้นผมใส่นุ่งขาวให้ท่าน
อืม
ผมนิมนต์มาฉันตรงนี้ฉันที่บ้านนะตอนนั้นนะ
อืม
ฉันที่บ้านมาทำบุญที่บ้านนี่ที่ตรงหน้าหลวงพี่ผม
อืม
เอามาสี่รูป ทำที่กระท่อมนั่นหน้าหลวงปู่นี่แหละเอามาฉันเวลาหนึ่งแล้วก็เอามาไปฉันเสร็จก็ผมนิมนต์ท่านหลวงพ่อ
อืม
เปลี่ยนจีวรให้หลวงพ่อหน่อย
อืม
พอแต่เขาใส่นุ่งขาวใช่ไหม
อืม
ก็เพราะว่า ท่านนี่บางทีก็นุ่งขาวบ้างห่มขาวบ้างห่มเหลืองบ้างนี่นะ
อืม อืม
ผมก็เลยจำประวัตินี้ไว้
อืม
ท่านไปเปลี่ยนให้
ครับ
พอผมเปลี่ยนมันไม่ถูกมันเพราะว่าเราเป็น นี่ไม่ใช่เป็นพระ
อืม อืมเราเป็นฆราวาส
ท่านมาเปลี่ยนให้ท่านพิธี
อืม
ครับท่านมาสวดให้ใส่ ได้ใช้ศีลไปหาท่านนี่ท่านมาสวดเต็มเลยทีนี่
อืม
ทุกวันนุ่งเหลืองแล้วก็ โอ้มันอยู่อย่างนี้วันนั้นผมเอามาให้ช่าง
อืม
เขาทาสีใหม่
เหรอ
มันขึ้นดำหมดขึ้นมันราหมดนะ
เดี๋ยวเป็นปูนหรือเป็นอะไรเนี่ย
เป็น เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ปูนหรอก
อ๋อเป็นเรซินอ่า
ใช่ยกสองคนก็ได้นี่
อืมเรซิน
คนเดียวก็ได้
เออ
ครับ ก็เลยทำเสร็จก็ผมนิมนต์หลวงพ่อเนี่ยมาทำพิธีมาฉันเวลาหนึ่งเดี๋ยวประมาณอีกสักหลังเมษาก็จะเปลี่ยนอีก
เหรอ
หาพระมาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนนุ่งขาวอีก
<laughs> เออหลวงปู่ชอบเดี๋ยวขาวเดี๋ยวจีวรนะอ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ นุ่งขาว
อืม แม้กาลเวลาจะเดินต่อไปอย่างชนิดที่ไม่มีวันหวนกลับและไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ แต่ในความตั้งใจของชายชราคนหนึ่งที่มีนามว่าลุงกันหา ที่ในอดีตเคยนำอาหารใส่ปิ่นโตไปถวายหลวงปู่เป็นประจำ ลุงกันหาไม่เคยลืมในบุญคุณที่หลวงปู่สวงคือส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันทำให้ชีวิตดีขึ้น และมีสุขภาพที่แข็งแรง ในใจของลุงกันหานั้น ทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่อริยสงฆ์ที่มีนามว่า หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ